มาแล้วครับ มาแล้วรถมือเดียวสภาพป้ายแดงคันนี้ ป้ายแดงอยู่ 959,000 แต่ผมขายแค่ 519,000 เท่านั้นผ่อนอยู่แค่นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 9,500 บาทนะครับ ได้รถสไตล์สวยๆ สปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้ไปใช้ เป็นตัว Altis 1.6 ตัว G นะครับ เป็นตัว All New แบบนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สีบรอนซ์เงินตัดกับสี two-tone ที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ สวยโดดเด่นสะดุดตานะครับ รถสภาพเหมือนป้ายแดงรถเพิ่งเข้าถ่ายให้ได้เห็นก่อนใคร ให้ได้ผู้ชมได้ดูเป็นคนแรก และได้มีโอกาสได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้ก่อนเลยที่สำคัญคันนี้ดอกเบี้ยถูกมากเริ่มต้นแค่ 2 บาทเท่านั้นนะครับ 2.79 เท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,500 ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ที่สำคัญมีเจ้าที่วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ และมีรถสไลด์นะครับ ส่งได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถสวยสปอร์ตที่ยอดนิยมมากๆตอนนี้นะครับ เป็นรถเนื้อหอมขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะครับ เป้จัดให้แล้วนะครับ รถคันนี้สภาพสวยนะครับ นำเสนอโดยนะครับ เป้ประกรณ์นะครับ วิศวกรฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ดูรถเป็นนะครับ และสกรีนรถทุกคันสกรีนขาดนะครับ คุณจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้เท่านั้นนะครับ ผ่านมือเป้ได้นะครับ ถ้าเป้บอกว่าซื้อได้ก็คือซื้อได้นะครับ ดูรถไม่เป็นไม่เป็นไรเป้เป็นตัวแทนของผู้ชมดูให้แล้วนะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมาไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ เกรด A แน่นอนไม่มีกับสีไม่มีกอไม้รถเครื่องเดิมสีเดิมแท้ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีเสียหายไม่มีจมน้ำการันตี 100%นะครับมาผมพามาดูเลยนะครับคันนี้นะครับส่งตรงรถจากหน่วยงานนะครับ ประวัติศูนย์แท้เลยนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะการสึกหรอน้อยมากๆนะครับ ต่างจากรถบ้านที่ ไม่ได้เข้าศูนย์นะครับถ้าถึงระยะแล้วไม่ได้เข้าศูนย์นะครับ แต่รถอันนี้นะครับเข้าศูนย์ดูแล take care อย่างดีนะครับ มาพร้อมกับตัว body ของรถนะครับ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เป็นเหล็กแบบออกบางๆนะครับ เรียกว่าเพิ่มความเบาให้ตัวรถนะครับ ขับนะครับขับ 105 106 นะครับ ก็คือเกาะถนนอย่างดีครับเป็นรถโฉบทรงสปอร์ตนะครับ การ handling ดีมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ รถ 4 สูบนะครับ ตัว กำลัง CC ของเขาอยู่ที่ 1,598 ซีซี 1.6G นะครับ 125 แรงม้า ตัวน้ำหนักของตัวรถนะครับ บอกเลยว่าเบามากๆอยู่ที่ 1,350 กิโลเท่านั้นเองนะครับ การ handling ช่วงล่างอย่างดีเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้วางบล็อกวางโซนอย่างดีนะครับ ตกแต่งด้วยลายโครเมียมตัดกับสีดำเงาเมทัลลิกแบบนี้นะครับ กระจังหน้าสวยสปอร์ตน่าใช้นะครับ คันนี้นะครับ ทะเบียน 9391 สวยๆ สปอร์ตเลยนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมๆแท้ๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงสีเดิมแท้เลยนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาไม่มีโดนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถสีเดิมแท้รถเพิ่งเข้านะครับ มาพร้อมกับยางนะครับที่เป็นของกู๊ดเยียนะครับแม็กก็เป็นอลลอยนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานเลยนะครับคู่หน้าได้ดิสเบรกและล้อหลังก็ได้ดิสเบรกเช่นกันนะครับ ตัวนี้ข้อดีคือได้ดิสเบรกมาทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ตัว Altis ตัวนี้เนาะ ให้มาแบบว่าเป็นชุดเบรกระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้ออิสระเลยนะครับ แม็กและยางสภาพใหม่ๆนะครับ ขอบ 16 นะครับ รถสภาพค่อนข้างใหม่เลย ยางปี 21 นะครับ นี่ดอกเหลือเต็มๆแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อโช้คเดิมๆ ไม่มีรั่วไม่มีแตกนะครับ เรียกว่าขับนิ่มๆนะครับ บอกเลยขับนิ่มมากนะครับ ผมลองทดสอบแล้วนะครับ กระจกหน้านะครับโตโยต้าแท้เลยนะครับ กระจกเดิมแท้นะครับ กระจกซ้ายมองข้างก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวมาพร้อมนะครับ ที่สำคัญเพิ่มความโฉบเฉี่ยวจะมีในส่วนของตัวที่เขาดีไซน์เพิ่มมานะครับ มีเส้นสันเป็นโครเมียมแบบนี้ขอบกระจกนะครับทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวฟิล์ม 40 รอบคันติดมาแล้วนะครับ คิ้วกันศาสตร์จะไม่มีจะให้เสริมหล่อบอกได้เดี๋ยวเป้จัดให้นะครับ หูจับได้มาก็เป็นโครเมียมแบบนี้ ไฟท้ายแดงๆ ใสๆนะครับ แดงๆใสๆเป็น LED นะครับโคล่า Altis นะครับบ่งบอกถึงตัว Altis เรียกว่าเด่นชัดเลยนะครับ ท้ายมองท้ายก็สวยมองท้ายก็หล่อแบบนี้นะครับ สวยหล่อน่าใช้นะครับ ราคาน่าครบเลยนะครับ ท้ายจะคล้ายๆกับรุ่นพี่เขาคือแคมรี่นะครับเห็นไหมท้ายคล้ายเลย ท้ายคล้ายๆตุดเป็ดนะครับเนี่ยคล้ายๆเลยนะครับล้อหลังก็ได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับ ได้มาเป็นดิสเบรกแล้วนะครับ ยางก็ขอบ 16 นะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ สภาพภายในเนาะก็ กว้างสบายนะครับ นั่งหลังได้ 3 คนมีลูกมีหลานนั่งได้เลยนะครับ มีสายคาร์ซีทให้นะครับ มีเบาะคาร์ซีทให้ด้วยตรงนี้นะครับ ให้ลูกให้หลานนั่งนอนตรงนี้ได้เลย มีสายให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเบาะเป็นเบาะหนัง two-tone ดูแลรักษาง่าย น้ำกับฟงกาแฟเลอะนะครับเลอะนะครับ บอกเลยไม่รั่วไม่ซึมเข้าไปในเบาะนะครับ ไม่ต้องซักนะ นี่แหละครับ ข้อดีนะครับ เป็นเบาะหนังนะ ดูแลรักษาง่ายนะครับ แอร์มีให้นะครับ2จุดซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะครับถึงเบาะหลังนะครับ และที่สำคัญนะครับ ภายในตกแต่ง two-tone เป็นสีขาวครีมๆแบบนี้ตัดกับสีดำนะครับ แล้ว two-tone สีน้ำตาลแบบนี้เป็นบุนุ่มนะครับ สภาพสวยลำโพงมีให้ถึง 4 ใบนะครับแอร์แบ็กก็มีให้ถึง 7 ใบนะครับเรียกว่าหน้าหลังซ้ายขวามีครบเลยนะครับ แล้วผมให้ดูนะโครงสร้างของเขานะครับ นี่โครงสร้างสปอตเป็นอาร์คเดิมๆคมๆนะครับรถเดิมๆคมๆแบบนี้สปอตเป็นอาร์คครับผมบอกเลยดูภายนอกดูภายในได้เลยครับนี่รถเดิมแท้นะครับสปอตแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่มีรอยเชื่อมภายในเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับผมให้ดูทุกจุดเพราะอะไรผมมั่นใจว่ารถผมเกรด A พรีเมียมนะครับคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับเราไม่ใช่รถโหลๆนะครับที่รถโดนยำมาแล้วก็เอามาทำให้เป็นเกรด A อย่างนี้เราไม่เอานะครับเราบริษัทใหญ่นะครับเรามีรถประมาณ500 คันนะครับ ดังนั้นรถทุกคันเราต้องคัดเกรดนะครับและเราซื้อสดทุกคันด้วยนะครับไม่มีติดไฟแนนซ์ไม่มีติดธนาคารนะครับเงินสดทั้งนั้นนะครับและรถต้องได้เกรด A แบบนี้เท่านั้นนะครับต้องสวยแบบนี้ตรงปกแบบนี้นะครับพวงมาลัย3ก้านกระชับมือแบบนี้ แต่ดังๆนะครับแอร์แบ็กมีให้ตรงนี้มีตรงเข่าตรงนี้ก็มีนะครับซ้ายก็มีนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบเลยนะครับ เบาะนะครับเบาะคู่หน้าเป็น bucket seat เป็นแบบว่าอุ้มสรีระซ้ายขวามีปีกให้นะครับ มีปีกอุ้มซ้ายอุ้มขวาเวลาเข้าโค้งนะครับผมบอกเลยเบาะคารถแข่งนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแรงๆไม่ตัวเราไม่คลอนไม่โยกไปไหนมานะครับนี่แหละครับคือเบาะที่ดีนะครับเป็นเบาะแบบนี้ที่สำคัญนะครับไมล์90,000นะครับ ไมล์90,000ไมล์เดิมไมล์แท้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะให้ดูก่อนกระจกบอกเลยว่าเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้านะไฟฟ้าจอยสติ๊กแบบนี้นะครับ มาดูครับนี่เหยียบเบรก กดสตาร์ท แล้วมาดูเลขไมล์ครับนี่ไมล์เป็นแบบ Altitron นะครับ ไมล์ Altitron สีแดงตัด background ดำนะครับไมล์90,000ไมล์แท้นะครับไมล์แท้หายากด้วยนะครับไมล์90,000แบบนี้นะครับแอร์นะครับเย็นๆฉ่ำๆแบบนี้เป็นดิจิตอลนะครับจะกดเลือก auto ก็ได้เช่นกันนะครับปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมันเย็นไปนะมันเย็นไป แล้วก็มี FM AM เลือกได้เลยนะครับเลือกโหมดต่างๆ AM Bluetooth ต่อได้ครบเลยนะครับ ออปชันให้มาครบ ให้มาเต็มนะครับ two-tone แบบนี้ที่สำคัญเอกสารรถมีให้ครบนะครับนี่เชื้อเพลิงเบนซินนะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะสวยน่าใช้ราคาน่ารักเลยนะครับ 519,000 นะครับ 519,000 นะครับดูได้เลยเลขตรงตามสบไม่มีบวกเพิ่มนะครับ รถนะครับคันนี้ไมล์90,000แท้เลยนะครับสวยตรงปกน่าใช้นะครับ เข้าเกียร์ถอยได้ทุกอย่างใช้ได้ปกติเลยสถานะเกียร์นะครับใช้ได้ปกตินะครับ โหมดแท็ก TRC การล้อฟรีเราเลือกเท่าไหร่นะครับสามารถจะกดเลือกปิดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ สวยครบหน้าครบน่าใช้นะครับ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับไปดูเลยไปห้องเครื่องเป็นยังไงไปดู เดิมไหมสวยไหมน่าซื้อไหมซื้อได้หรือเปล่าไปดูกันมา ฝาเครื่องเดิมแท้โรงงานนะครับฝาเครื่องก็ดูเลยนะครับสติกเกอร์นี่ครับตามมาตรฐานของ อาทิตย์นะครับถ้าดูคลิปผมอยู่แล้วก็จะรู้นะครับว่านี่ครับโลโก้นี้คือเดิมโรงงานตามมาตรฐานที่ผมอบรมมานะครับ ที่อบรมมาคือแบบนี้คือมาตรฐานโรงงานนะครับใครทำโรงงานฝ่ายผลิตของตัวชิ้นส่วนของรถโตโยต้ามันก็จะรู้เนาะว่าอาทิตย์รุ่นนี้นะครับโมเดลนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์พวกนี้ติดมานะครับว่าผ่าน QC นะครับนี่แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องก็บล็อกเดิมสวยสะอาดเลยนะครับสวยเดิมเงางามสะอาดสะอาดนะครับนี่ ซีลซิลิโคนสวยเดิมแท้แบบนี้เลยนะครับนี่เดิมแท้โรงงานนะครับสวยสมบูรณ์หัวน็อตแท้ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกยาได้ประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะครับนี่ข้อดีของรถ หน่วยงานนะครับ ต่างรถบ้านแน่นอนนะครับนี่ หัวน็อตสวยเดิมแท้นะครับสวยเดิมแท้สมบูรณ์นะครับกรองต่างๆแบตเตอรี่เต็มนะครับสวยน่าใช้ราคาน่าครบนะครับ สวยสมบูรณ์ครับจุดสุดท้ายที่ให้ดูคือจุดนี้ครับนี่ท้ายเดิมๆนะครับดูฝากระโปรงท้ายไม่มีโดนชนนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเดิมแท้เลยนะครับนี่เดิมเดิมๆนะครับตอนลงน้ำสวยเดิมนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับรถเดิมๆครับนี่ดูได้เลย body เดิมแท้โอเคสวยนะครับคันหลังตัว body ตะเข็บต่างๆสวยเดิมเลยนะครับ เปิดดูหน่อยครับเดิมไหม ยางอะไหล่ไม่แรงอยู่ครบนะครับสปาร์เป็นอาร์ค ต้องดูหน่อยครับเดิมๆนะครับเดิมๆ1 2 3 4นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมคมเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆคมนะครับ แกะดูซีลต่างๆครับดูได้เลยครับนี่ซีลนะครับซีลเห็นไหมครับเดิมแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เก็บก่อนนะครับเดิมๆครับนี่คือแบบรถเดิมโอเคสวยสมบูรณ์ซื้อได้ท้ายไม่มีโดนหน้าไม่มีโดนเครื่องเดิมแท้นะครับ อาทิตย์คันนี้ตัว 1.6G ตัว New นะครับราคา 519,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,500 เท่านั้นสนใจคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ฟรีดาวน์ ผ่อน 9,500 ขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับ โปรของแถมมีเพียบเลย ใครสนใจคันนี้รีบโทรมานะครับ วันนี้เป้ต้องขอตัว FC ท่านลาไปก่อนกับรถสวยๆ คันนี้นะครับ สวัสดีครับ